สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ราฮิมาวาเมริซานะคะ จากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และทีมวิจัยนะคะ ได้ร่วมกันศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งวัตถุดิบสมุนไพรปลาไหลเผือกเชิงอุตสาหกรรม เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์เชิงการค้านะคะ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณวิจัยนะคะ จากสวก.ค่ะทำไมสมุนไพรปลาไหลเผือกถึงมีความสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยสมุนไพรปลาไหลเผือกมีการรายงานนะคะ ว่ามีคุณค่าทางภูมิปัญญาก็คือกลุ่มซาไกอะค่ะที่อาศัยอยู่ในจังหวัดยะลาเนี่ยได้มีการนำรากปลาไหลเผือกมาต้ม แล้วก็ใช้ดื่มกินเป็นประจำนะคะ ซึ่งมันช่วยในเรื่องของการบำรุงกำลังนะคะ โดยเฉพาะซาไกหนุ่มอะค่ะนำมาใช้ในการเสริมสมรรถภาพทางเพศ ในขณะเดียวกันนะคะ ในกลุ่มซาไกสาวเนี่ยก็มีการนำมาใช้เป็นยาบำรุงหลังคลอดได้ต่อมานะคะ ในแง่ของคุณค่าทางเภสัชวิทยาเนี่ยก็มีการศึกษานะคะ พบว่าสมุนไพรปลาไหลเผือกเนี่ยมีฤทธิ์ลดไข้ต้านมาลาเรียนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์กระตุ้นความรู้สึกทางเพศของหนูตัวผู้ลดความวิตกกังวล แล้วก็เป็นพิษต่อเซลล์มะเร็ง แล้วก็ต้านการเกิดเนื้องอกได้นะคะ แล้วก็สารออกฤทธิ์ที่สำคัญก็ได้แก่สารกลุ่มคาร์ซินอยด์นะคะ เช่นยูริคอมแลคโตนแล้วก็ยูริคอมานอลนะคะ ส่วนในแง่ของคุณค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยพบว่าปัจจุบันเนี่ยมีการสารสกัดจากสมุนไพรปลาไหลเผือกนะคะ ได้รับการจดสิทธิบัตรในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ในขณะเดียวกันในประเทศจีนก็มีการจดสิทธิบัตรในเรื่องของการวิธีการสกัดนะคะ ทั้งที่สมุนไพรกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่อยู่ในประเทศไทย แต่เรายังไม่ได้มีการศึกษานะคะอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ถ้าเรามองในแง่ของในตลาดเนี่ยเราจะพบว่ามีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ ที่มีการจำหน่ายแล้วนะคะ โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยมีการผลิตเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็เป็นยาบำรุงกำลังมากมายนะคะ แต่ถ้าเรามองในแง่ของวัตถุดิบนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าหากว่ามีการนำมาทำเป็นผงเนี่ยราคาก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 350 บาทนะคะ ส่วนสารสกัดที่เป็นยูริคามาโลน 1% เนี่ยราคาก็ตกที่กิโลกรัมละ 20,000 บาท จากคุณค่าของสมุนไพรปลาไหลเผือกที่ได้กล่าวไว้เนี่ยเราพบว่าในทั้งที่สมุนไพรปลาไหลเผือกเนี่ยนับว่าเป็นสมุนไพรที่ยังมีศักยภาพในการที่เราจะมาส่งเสริมให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ แต่พบว่าในประเทศไทยเราเนี่ยยังมีการศึกษาในเรื่องของการขยายพันธุ์ การปลูกลงแปลงนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการสกัดสารบริสุทธิ์เนี่ยยังน้อยมาก ดังนั้นงานวิจัยนี้เนี่ยนับว่าเป็นการวิจัยเริ่มต้นในประเทศไทยนะคะ ที่มีการศึกษาตั้งแต่ต้นน้ำก็คือการขยายพันธุ์ การปลูกนะคะ แล้วก็โดยการนำนะคะการควบคุมปัจจัยนำเข้าด้วยระบบ Precision Agriculture นอกจากนี้ก็มีการศึกษาในเรื่องของการสกัดสารสำคัญนะคะ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมนะคะ ที่เราได้จากงานวิจัยในครั้งนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน อันแรกคือในแง่ของการขยายพันธุ์นะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราได้มีการศึกษา ในเรื่องเกี่ยวกับการขยายพันธุ์สมุนไพรปลาไหลเผือกด้วยการเพาะเมล็ด แล้วก็เปรียบเทียบการเพาะในสภาพธรรมชาติกับในสภาพเพาะเลี้ยงเยื่อๆนะคะ ซึ่งเราพบว่าการเพาะเมล็ดในสภาพธรรมชาติเนี่ยโดยการใช้วัสดุปลูกคือทรายขี้เถ้าแกลบกากทลายปาล์มหมักและก็มูลไก่นะคะ ให้อัตราการรอดชีวิต 75.67% ขณะเดียวกันนะคะ การงอกของเมล็ด embryo ที่เพาะลงในอาหาร MS นะคะในสภาพปลอดเชื้อเนี่ยสามารถรอดเท่ากับ 100% นอกจากนี้นะคะ เราได้ทำการเปรียบเทียบนะคะ การนำชิ้นส่วนอวัยวะของสมุนไพรปลาไหลเผือกเนี่ยมาเพาะเลี้ยงในสภาพปลอดเชื้อนะคะ พบว่าชิ้นส่วนอวัยวะเช่นใบอ่อนก้านใบแล้วก็ลำต้นเนี่ยเมื่อนำไปเพาะเลี้ยงบนอาหารสูตร MS ร่วมกับฮอร์โมน 2,4-D เนี่ยมีการพัฒนาเป็นแคลลัส แต่ไม่สามารถชักนำให้เกิดยอดและรากได้ แต่สำหรับตาข้างนะคะพบว่าบนอาหารที่เติม 2,4-D เนี่ยมีการเกิดกลุ่มกลมสีดำขนาดเฉลี่ย 0.2 มิลลิเมตรตรงบริเวณรอยตัด แต่ไม่มีการเกิดแคลลัสนะคะ แล้วก็ไม่มีการยืดยาวของตาข้างไปเป็นยอด แต่บนอาหาร MS ที่เติม BA เท่านั้นนะคะ ที่พบว่าตาข้างมีการยืดยาวเป็นยอด แล้วก็โดยมีจำนวนเฉลี่ย 1-2 ต่อยอดต่อตา ส่วนในแง่ของการปลูกนะคะ เรามีการศึกษานะคะในเรื่องเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่ใช้เพื่อการปลูก โดยการรวบรวมข้อมูลตามเวลาจริงนะคะ จากการตรวจวัดสภาพแวดล้อมซึ่งเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของสมุนไพรปลาไหลเผือกในสภาพดินตามธรรมชาติ โดยการดูสภาพความชื้นในอากาศนะคะ ความชื้นในดิน แล้วก็ดูธาตุอาหารในดินนะคะ แล้วก็นำมาประมวลวิเคราะห์พบว่าการความชื้นที่เหมาะสมนะคะของปลาไหลเผือกที่เจริญในสภาพธรรมชาติอยู่ที่ 50-60% เป็นช่วงที่ทำให้ปากใบเนี่ยสามารถเปิดได้ แต่ถ้าความชื้นเนี่ยมากกว่า 60% เนี่ยจะทำให้ปากใบเนี่ยปิด นอกจากนี้ในเรื่องของอุณหภูมิก็เช่นกันนะคะ เราพบว่าอุณหภูมิในการเจริญเติบโตที่เหมาะสมของปลาไหลเผือกอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียสค่ะเมื่อได้ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเราก็นำมานะคะเซตระบบควบคุมปัจจัยนำเข้า เช่นน้ำแล้วก็ปุ๋ยแบบอัตโนมัติ ซึ่งแล้วก็มีการปลูกนะคะ โดยศึกษาระยะของการปลูกคือ1x1 กับ1x2 นะคะ ซึ่งเป็นการปลูกแบบเชิงเดี่ยวขณะเดียวกันก็มีการปลูกแบบผสมร่วมกับยางพารานะคะ พบว่าต้นกล้าที่ปลูกเชิงเดี่ยวระยะปลูก1x1 เมตร ให้ความสูงต้นจำนวนก้านจำนวนใบต่อก้านขนาดรากความยาวรากแล้วก็น้ำหนักสดของรากเนี่ยมากที่สุด แต่รองลงมาก็คือต้นกล้าที่ปลูกระยะ1x2 แล้วก็ต้นที่ปลูกร่วมกับยางพารานะคะสำหรับขนาดต้นพบว่าระยะปลูก1x1 1x2 และการปลูกแบบสวนผสมเนี่ยให้ค่าไม่แตกต่างกันค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็ได้มีการศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมการวิเคราะห์สารสำคัญ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราได้นำรากปลาไหลเผือกที่มีอายุ 1 ปีนะคะ มาวิเคราะห์สารด้วยวิธี LCMS MS QTOF แล้วก็ GCMC พบสารออกฤทธิ์ที่น่าสนใจดังนี้ก็คือตัวแรกเลยคือยูริคอมาโนนะคะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยก็เป็นสารที่มีการรายงานมาแล้ว เป็นสารกลุ่มควาซินอยด์มีคุณสมบัติเด่นก็คือเพิ่มฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนนะคะแต่สารสำคัญอีก 2 ตัวที่ยังไม่มีการรายงานที่เราพบก็คือกลุ่มเลโมคอสซึ่งเป็นสารที่มีในใบแปะก๊วยนะคะ มีคุณสมบัติช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือดนะคะในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้เรายังพบสาร 25 ไฮดรอกซีคอเลสเตอรอลนะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติเกี่ยวข้องกับการเผาผลาญคอเลสเตอรอลในเซลล์ สุดท้ายนะคะ เราก็ได้มีการวิเคราะห์แล้วก็หาปริมาณสารประกอบสำคัญที่มีอยู่ในรากสมุนไพรปลาไหลเผือกนะคะ โดยการนำรากปลาไหลเผือกเนี่ยมาสกัดตัวอย่างในน้ำแล้วก็ใช้เทคนิคไมโครเวฟแล้วก็พบว่าปริมาณสารยูริคอมาโนนที่ศึกษาโดยวิธี HPLC DAS เนี่ยมีสารยูริคอมาโนนเท่ากับ 1.10 มิลลิกรัมต่อกรัมนะคะในปลาไหลเผือกอายุ 5 ปี และเมื่อเทียบกับปลาไหลเผือกที่มีอายุมากขึ้นคือ 20 ปีเนี่ยปริมาณสารยูริคอมาโนนเนี่ยก็จะมากถึง 72 มิลลิกรัมต่อกรัมค่ะ งานวิจัยในครั้งนี้เราคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ก็คือเกษตรกรนะคะ ซึ่งคาดว่ารายได้นะคะจากการขายรากและลำต้นสมุนไพรปลาไหลเผือกจะสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเลือกเป็นอาชีพทางเลือกได้นะคะขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบการธุรกิจสมุนไพรเองเนี่ยก็สามารถที่จะเทคโนโลยีที่ได้เนี่ยมาสกัดสารบริสุทธิ์นะคะยูริคอมาโนนซึ่งสามารถขายได้ในกิโลกรัมละอีก 20,000 บาท นอกจากนี้สามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรปลาไหลเผือกได้อีกมากมายนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนักวิจัยเองเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากงานวิจัยครั้งนี้ในแง่ของการตีพิมพ์หรือสามารถที่จะพัฒนานักวิจัยระดับปริญญาโทต่อไปได้ค่ะสำหรับผลกระทบที่เกิดจากการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยนะคะ ก็คือปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีสวนสมุนไพรปลาไหลเผือกที่ควบคุมด้วยระบบ PA ทำให้สามารถควบคุมคุณภาพของสารสำคัญที่ต้องการได้ค่ะนอกจากนี้นะคะ เราก็มีการพัฒนา prototype ของสินค้านะคะเป็นอาหารเสริม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจากข้อมูลที่เราได้เนี่ยในอนาคตเรายังสามารถพัฒนาเป็นเครื่องสำอางนะคะที่มีส่วนผสมของสมุนไพรปลาไหลเผือกและยาได้ และต่อมานะคะในเรื่องของวิธีการสกัด ก็ถือว่าเนื่องจากงานทดลองครั้งนี้เนี่ยเราให้คุณค่ากับสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นการสกัดด้วย Green Extraction ก็คือการใช้น้ำนะคะแล้วก็ใช้ไมโครเวฟร่วม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีการนำน้ำส้มสายชูจากตาลโตนดมาเป็นตัวทำละลายด้วย ซึ่งสามารถที่จะช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมแทนการใช้สารเคมีที่อาจก่อให้เกิดพิษต่อสิ่งแวดล้อม